เรื่องที่ยังเป็นปริศนาอยู่ก็คือศพในบ่อเกรอะเมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมครับที่เราติดตามการตายของสมิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่บ้านที่ไปเจอศพในบ่อเกรอะเนี่ยมันเป็นบ้านของคุณยายซึ่งตาใช่ไหม
ค่ะ
ดวงตาแกมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนหิ้วศพมาทิ้งเนี่ยก็ยังกลายเป็นปริศนาว่าใครมันฆ่าสมิงแล้วมันเอามายัดบ่อไม่ต้องเสียเวลาวันนี้เจอหลักฐานใหม่ถูกไหมเมย์เอาหลักฐานใหม่เลยเป็นรองเท้าบูท
มองไม่เห็นใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงรองเท้าบูทที่กำลังจะบอกมันสำคัญยังไง
คือล่าสุดเนี่ยเราไปเจอรองเท้าบูทของผู้ตายซึ่งจุดก็คือว่าถอดทิ้งไว้ก่อนจะถึงบ่อเกรอะประมาณ100เมตรแล้วก็อีกอัน
ทุ่งนาป่ะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ใช่ไหม
ก็คือเหมือนถอดออกไว้แล้วก็ก่อนที่จะวิ่งมาที่บ่อเกรอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปคุยกับทางด้านผู้ใหญ่บ้านโพกระสังคุณสุวรรณผู้ใหญ่บ้านโพสุวรรณเนี่ยนะบอกว่าเนี่ยจุดเนี้ยก็คือรองเท้าบูทของคนตายเนี่ยตกอยู่ห่างจากศพประมาณ100เมตรแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือของคนตายตกห่างอยู่จากรถอีแต๊กที่จอดไว้อีก100เมตรเหมือนกัน
เมื่อวานคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมถ้าเป็นไปได้ขึ้นรองเท้าบูทกับวงจรปิดรถอีแต๊กเนี่ยฮะเพราะตอนที่เราไปไล่วงจรปิดเนี่ยของสมิงเนี่ยเราพบว่ารถอีแต๊กเนี่ยมันมาจอดห่างจากบ่อประมาณ300 เมตร
ค่ะ
คำถามก็คือพอรถอีแต๊กจอดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแกโดนอุ้มหรือใครไปตีแกเพราะตอนนั้นเนี่ยมันจับภาพอะไรไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นทุ่งโล่งหมดถูกไหมฮะจนกระทั่งมาเจอรองเท้าว่าเหมือนกับโดน
อืม ค่ะ อืม
ถูกถอดเอาไว้แล้วก็เป็นศพในบ่อพอวันนี้พอไปเจอข้อมูลแบบนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้เห็นบอกทางผู้ใหญ่บ้านเองวันนี้เขาพบตำรวจสืบใช่ไหมแล้วก็ตำรวจสืบเองเนี่ยเขาก็นำโทรศัพท์ของคนตายมาตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือครับคุณผู้ชมฮะ ตรงจุดที่ไปเจอศพผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยวันนี้ก็คือคุณสุวรรณศรีพักให้ข้อมูลบอกว่าการเจอรองเท้าบูทของคนตายหนึ่งคู่ตกอยู่ ข้างๆห่างจากศพไม่ไกลนักตรงจุดนี้เนี่ยเขาก็ไปเจอว่าสัญญาณมือถือมันก็มาโผล่ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเมย์
ใช่ค่ะก็เป็นพิกัดตรงนี้แต่สิ่งที่น่าสนใจคือจากที่รองเท้ามันอยู่ห่างจากศพ100เมตรแล้วก็โทรศัพท์ตกด้วยแกก็เลยสันนิษฐานอยู่2ประเด็นก็คือ1ผู้ตายอาจจะวิ่งหนีใครมาแล้วตกลงไปที่บ่อไหมถามว่าบ่อเนี่ยเก่าไหมแกก็บอกบ่อค่อนข้างที่จะผุพังนะเพราะว่ามันถูกกัดกร่อนแต่ฝาท่อมันยังไม่ชำรุดแล้วก็ไม่ถูกปิดสนิทกับอีก2อาจจะถูกฆาตกรรมแล้วนำมาทิ้งบ่อหรือเปล่า
เหมือนหนี
1หนี2ถูกฆาตกรรมแล้วเอามาทิ้ง
ฝามันไม่ชำรุดมันชำรุดแต่ท่อ
อืม
เพราะว่าฝามันอยู่ข้างบนมันไม่ได้ติด อะไรไม่ได้ติด เยี่ยวติดอะไรนะมันก็ ไม่ผุ
เชื่อว่าเขาน่า จะ
ครับ
ปีนมาแล้วก็ตกลงไป
ครับครับเพราะว่าวิ่งอย่างวิ่งข้ามจะข้ามก็ มันคุมันพลิกแบบมันพลิกนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะในใจผม แต่ว่าชุดสืบเขามั่นใจว่าถูกฆาตกรรมกินเหล้าแกก็กินคนเดียว
อืม อืม
แกไม่ได้ยุ่งสุงสิงกับ ใคร แต่ถ้า ให้ผมคิดนะก็มียาบ้า
อืม
เกี่ยวพันนี่แหละ
อืม
ผมคิดว่านะ
อืมอืมอืมวัยรุ่นบ้านเรายุ่งเกี่ยวเยอะไหมล่ะ
ก็พอประมาณแต่ตอนนี้ตั้งแต่พวกผมตั้งกลุ่มอะไร ชุมชนยั่งยืน ของสภ.กันทรอมมาก็เงียบช่วงนี้เงียบ ไม่ค่อยมีแต่ก่อนนั้นเยอะ นั้นเยอะในทีนี้พวกผมทำโครงการชุมชนยั่งยืนทีนี้ชาวบ้านก็รู้พวกผมเอ็กซเรย์ทุกหลังคา ให้เขารายงานตัวแล้วก็เอาไปบำบัด
ผู้ชมครับแล้ววันนี้เรื่องของรองเท้าบูทเนี่ยแหละฮะที่กำลังสงสัยว่าคนตายน่าจะวิ่งหนีอะไรมาวันนี้เราไปเจอพยานแล้วก็ไปเดินสำรวจใช่ไหม
ที่วัด
ใช่ค่ะ
เพราะก็คุณผู้ชมจำได้มันมีวงจรปิดแค่ตอนที่เขาขี่รถอีแต๊กมาจอดเนี่ยนะฮะปรากฏว่านี่เราไปสำรวจที่ไหนเมย์
อีแต๊ก ค่ะ ก็คือผู้ใหญ่บ้าน สุวรรณเนี่ยแหละค่ะพาทีมข่าวของเราก็คือน้องนุ้ยมัตติกาเนี่ยไปสำรวจเส้นทางที่เจอรองเท้าบูทเนี่ยนะคะคือแกบอกว่าจุดเนี้ยมันคือจุดที่เนี่ยแกชี้ขวาไปก็คือจุดที่พบศพก็คือบ่อเกรอะแล้วรองเท้าบูทเนี่ยมันตกอยู่ตรงนี้ซึ่งแกบอกว่ามันไปสอดคล้องกับคำให้การของพยานคนหนึ่งก็คือคุณรถนางรถเนี่ยที่บอกว่าเห็นผู้ตายวิ่งลัดรอบทุ่งก่อนจะตรงเข้าไปในซอยที่ไปบ้านที่เจอบ่อเกรอะแล้วเจอศพเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยสันนิษฐานว่าเอ๊ะหรือผู้ตายจะเจอคนร้ายระหว่างทางที่เดินเข้ามาบ้านในหมู่บ้านแล้วก็วิ่งหนีจน1ทำโทรศัพท์ตก2รองเท้าบูทหลุดแล้วก็วิ่งลัดทุ่งไปตกบ่อเกรอะหรือไม่
เลยหนี ครับขณะที่คุณแม่ของเขาเองวันนี้เนี่ยนะฮะก็คือคุณยายบุษกรใช่ไหม
ค่ะ
ก็เชื่อว่าลูกน่าจะไปเจอกลุ่มค้ายาหรือไม่อันนี้คุณยายพูดเองเลยนะฮะลูกน่าจะไปเจอกลุ่มค้ายาหรือไม่และถูกไล่ทำร้ายจนกระทั่ง
ค่ะ
ไปถูกฆ่าจับหมกบ่อขณะเดียวกันเนี่ยคุณแม่ยังบอกกับเราด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยตัวเองแปลกมากเพราะตัวเองเนี่ยคือขับรถจากกรุงเทพเพื่อมาดูศพลูกในระหว่างทางเนี่ยได้กลิ่นเหม็นเน่าภายในรถใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคนที่นั่งอยู่ในรถก็ยังบอกว่าได้กลิ่นเหมือนกันเนี่ยนะฮะ เป็นไปได้ไหมว่าลูกชายเองเนี่ยเหมือนกับต้องการอยากให้แม่กับน้องมาทวงความเป็นธรรมก็เลยเหมือนกับระหว่างที่จะมาดูศพลูกโดยนั่งรถมาได้กลิ่นลูกชายและบางจังหวะก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนร้องไห้
มาหา ค่ะ
ยังไม่มีกันมันจะแปลกตรงที่ว่าลูกชายแม่ไม่กินเหล้ากับใครซื้อไปกินที่ฟาร์ม
อืม
ขวดเรียงเป็นตับเลย มันงงตรงนี้แต่ว่าถ้าท่านทุกท่านจะถามว่าลูกชายแม่เสพยาไหมแม่ว่ามีเขาเสพ
อืม
เพราะลูกชายแม่ เคยว่า เอาตังค์ได้ตามก่อนที่จะมาอยู่ฟาร์มเนี่ยเคยไปรับจ้างมีตังค์เยอะจะมีเพื่อนมาหาเยอะ
อืม
แต่กับแม่ไม่เคยให้เงิน
อืม
แม่จะเอะใจตรงนี้แต่เพื่อนมาหาบ่อย
หาที่ฟาร์มเลยเหรอ
ไม่ที่ฟาร์มเขาจะไม่กล้าเข้าทำไมก่อนนะก่อนที่เขาจะเข้ามาอยู่กับฟาร์มพูดถึงเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันแต่เขาก็หนุ่มมาโตด้วยกันเลยนะ ใช่แต่แม่มั่นใจว่า ลูกแม่ อาจจะสวนทางกับเรื่องนี้หรือเปล่า
อืม
ใช่ เพราะเดือนที่แล้วลูกชายแม่ไม่ได้ให้เงินแม่สักบาท เงินเดือนหายไปไหนหมด
อืม
ใช่แม่เชื่อกินเหล้ายังไงลูกชายแม่ก็จะไม่หมดตังค์
อืม
ประกันแม่เขายังส่งให้เลย
อืมอืม
มาเอะใจเดือนที่แล้วตังค์ไม่เหลือ
อืม
และนายจ้างไม่เคยให้พี่เสือซื้อกับข้าวไม่เคยให้ลุงเสือ ใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นกับข้าวทำให้หมดแถมให้ตังค์ด้วยไปซื้ออะไรกิน
ผู้ชมครับสั้นๆแล้วกันก่อนจะจบเรื่องนี้เพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ตำรวจบ้างแล้วเนี่ยนะฮะคือนอกจากวันนี้จะไปเจอรองเท้าบูทใกล้กับจุดสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่มันหายไปแล้วอย่าลืมว่าถ้าแม่สงสัยว่าวิ่งหนีตายรองเท้าหลุดโทรศัพท์ล่วงอีกทางหนึ่งวันนี้เราไปเจอคนที่เก็บโทรศัพท์ได้ถูกไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะคุณไผ่ค่ะเป็นคนเก็บโทรศัพท์ได้ในช่วงเย็นของวันที่3 เมษายนแกบอกว่าแกไล่ต้อนวัวกลับบ้านแกมาเจอโทรศัพท์ของคนตายซึ่งเป็นสีเขียวอ่อนตอนนั้นแกไม่รู้ว่าของคนตายนะแกเก็บไปแกเห็นว่าหน้าจอโทรศัพท์มือถือแตกแล้วก็แบตหมดก็เลยเอากลับมาที่บ้านแล้วลองชาร์จแบตเปิดเครื่องดูก็เปิดติดแต่แกไม่ได้อ่านข้างในนะตอนนี้ก็ส่งให้ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแกบอกว่าตอนที่ไปตอนนั้นน่ะจุดที่แถวคอกวัวของคนตายเนี่ยก็ไม่เห็นคนต้องสงสัย
ตรงข้างทางครับ
ตอนนั้นไปทำอะไรอยู่
ไล่วัวกลับบ้านครับ
ครับ แล้วเห็นมันอยู่ในสภาพแบบยังไง
คว่ำอยู่ครับ
คว่ำอยู่
ครับ
เราได้ไปเอาขึ้นไปหยิบขึ้นมาไหม
หยิบขึ้นครับ
แล้วก็ได้มีการ
ทั้งหมดนี้รองเท้ากับโทรศัพท์ไปกันคนละทางอันนี้แหละฮะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาสงสัยว่าหนีตายหรือไม่